สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จที่ถูกเปิดออกเจดีย์อย่างเป็นทางการ ในปีพ.ศ. 2500 โดยมีพลเอกพาสจารุเสถียร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เมื่อเปิดเจดีย์ออกมาก็พบเจอพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์เป็นจำนวนมาก มีบางส่วนที่ถูกเก็บไว้ในพื้นที่ต่ำ เช่นตามพื้น ก็ถูกน้ำท่วมเสียหาย แต่ส่วนมากจะเป็นพระที่ถูกเก็บไว้ในพื้นที่สูง โดยการทำชั้นเก็บไว้ ก็ยังมีสภาพที่สมบูรณ์ จากข้อมูลที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา บ่งบอกว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่มีจำนวนแค่ 2-3 พันองค์ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง มีข่าววงในที่เชื่อถือได้บอกว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นี้ถูกพลเอกพาสจารุเสถียร ได้เช่าบูชาขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง น่าจะมีจำนวนเกิน10,000 องค์นะครับ ดังนั้นจึงพบเจอพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม ที่จังหวัดลำปางและก็ภาคเหนือเป็นจำนวนมาก พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ เป็นแม่พิมพ์หนึ่งที่พบเจอในกรุเจดีย์บางขุนพรหม เป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน มีขี้กรุเกาะจับติด เส้นสายขององค์พระก็ยังงดงามสมบูรณ์ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง เส้นสังกติเห็นชัดเจน ส่วนเส้นอังสะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มีเส้นรองใต้ตักหนึ่งเส้น เส้นรองใต้ฐานบวชอีกหนึ่งเส้น มีใบหูสองข้างนะฮะพิมพ์นี้ แล้วก็พระเกศค่อนข้างจะใหญ่ เป็นปมคล้ายๆกับดอกบัว จึงเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ไม่ผ่านการใช้บูชา สภาพเดิมๆนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน สังเกตดูพื้นผิวนะฮะ มีการงอกของปูนซึ่งเป็นผิวหางกระเบน ทำให้เกิดความสูงความต่ำ มีขี้กรุลงไปเกาะจับติด มีความเก่าชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน ความเก่าทำให้เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเว้ามีโค้ง แล้วก็ถูกปั๊มตาวัดใหม่เอามาลดติดไว้ น้ำหมึกเป็นสีแดงนะครับ ตามเส้นขอบด้านบนก็มีปูนงอกขึ้นมาชัดเจน ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ส่วนพื้นผิวด้านหลัง ก็มีรอยปริรอยแยก บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมา บางส่วนก็มีความสูงความต่ำ เป็นลักษณะที่ธรรมชาติเป็นผู้สร้างขึ้นมา ด้านข้างตามขอบก็เป็นจุดที่เราจะต้องมาสังเกต พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคโดยเฉพาะพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ขอบพระจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น องค์นี้มีทั้งรอยแหว่งรอยเว้า มีความสูงความต่ำ มีขี้กุหรือไปเกาะจับติดในส่วนที่ต่ำ ส่วนด้านใน องค์พระก็ยังงดงาม เส้นสายสมบูรณ์ เส้นสายต่างๆงดงามคลาสสิก ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงาม ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของขอบพระ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง พระเก่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดู มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้า เนื้อมีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ พระองค์นี้มีใบหูสองข้าง แต่ที่เห็นชัดเจนก็คือใบหูข้างซ้าย พระเกศ เป็นปมคล้ายๆกับดอกบัว ยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อมีความสูงความต่ำ เส้นสายมีความพลิ้ว บริเวณรอบๆพระเกศก็มีขี้โกะลงไปเกาะจับติด เนื้อบริเวณนี้ก็มีความสูงความต่ำชัดเจน หน้าอก ก็มีการเซตตัว เราเห็นเส้นสังกติค่อนข้างจะชัดนะครับ เนื้อมีความสูงความต่ำ ซอกแขนก็ลึกพอสมควร เส้นของแขนก็เป็นธรรมชาติ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของวงแขนซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เกิดจากความเก่า เกิดจากการเซตตัวของเนื้อผ้า สังเกตดูผิวมีความสูงความต่ำ เป็นเม็ดเป็นก้อน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพของขอบซ้าย การนั่งจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ จะไม่มีเส้นชายจีวร ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา เนื้อก็มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำ ตรงนี้เป็นพระบาทซ้าย ภาพนี้เป็นภาพของฐานบัวนะฮะ เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ ภาพนี้เป็นภาพของฐานสิงห์ ตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ฐานบัว สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีความสูงความต่ำ เส้นสายมีความพลิ้ว ภาพนี้เป็นภาพของฐานล่างสุด ปลายฐานด้านขวา ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม เส้นซุ้มจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง เนื้อมีการเซตตัว มีแหว่งมีเว้า มีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็เป็นฐานล่างสุด ปลายฐานด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม สังเกตดูสีของเนื้อพระนะครับ แต่ละโซนก็จะมีสีที่แตกต่างกันไป มีสีหลายสีผสมปนเปกัน ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระเก่า ภาพนี้เป็นภาพของเส้นซุ้มด้านบน ด้านขวา เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ มีขอด มีคิว มีเว้า มีแหว่ง มีสูง มีต่ำ ภาพนี้ก็เป็นเส้นซุ้มบนด้านซ้ายนะครับ เนื้อบริเวณนอกเส้นซุ้มก็มีความสูงความต่ำ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของผิวเนื้อที่มีการเซตตัว เส้นซุ้มมีแหว่งมีเว้า มีความสูงความต่ำ บริเวณพื้นผิวก็มีปูนงอกขึ้นมาเป็นผิวหางกระเบน และก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดค่อนข้างจะหนา ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระ ตลอดจนถ่ายให้เห็นถึงขี้กุที่ลงไปเกาะจับติด ภาพนี้ก็บ่งบอกได้ว่าเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเป็นผู้สร้างขึ้นมา มนุษย์ไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตรงเส้นของขอบพระ ซึ่งเป็นลักษณะของพระเก่า ส่วนเนื้อบริเวณนี้ มีความสูงความต่ำเล็กน้อย แล้วก็มีรอยปีรอยแยก ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของ เส้นของขอบพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ บริเวณขอบก็มีปูนงอกขึ้นมา ทำให้เกิดความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึง ตาวัดที่ถูกปั๊มด้วยน้ำหมึกสีแดง บริเวณรอยแตก เราเห็นปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม ตามรอยแตกรอยปริต่างๆ เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตว่ามีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซมหรือเปล่า ภาพนี้ก็ถ่ายให้ถึงลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาทับน้ำหมึก สีสันของน้ำหมึกปัจจุบันก็สีเจือจางลง ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง จะเป็นมุมที่เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า เนื้อมีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ด มีความสูงความต่ำ พระองค์นี้มีใบหูข้างซ้ายที่พอมองเห็น ส่วนลำคอก็ มีความสูงนะฮะ หน้าอกก็งดงามนูนเด่น เนื้อเซตตัวมีความสูงความต่ำ เราเห็นเส้นสังกติชัดเจนนะครับ เส้นนี้ ส่วนเส้นอักษะ บริเวณนี้มองไม่เห็น สิ่งที่เราจะต้องดูก็ต้องดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขององค์พระ ดูความเก่า เราดูพระสมเด็จบางขุนพรหม เราก็ต้องดูขี้กรุด้วยนะครับ ขี้กรุของพระสมเด็จบางขุนพรหม มีหลายแบบนะครับ แต่ละแบบก็แตกต่างกันไป ขี้กรุล้างออกยากมาก เพราะว่าลงไปเกาะจับติดแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะทับ ดังนั้นใครมีพระสมเด็จบางขุนพรหม ก็ไม่ควรจะล้างขี้กรุออกนะครับ เพราะว่าจะกลายเป็นพระที่ดูยาก พระที่มีขี้กรุ และมีธรรมชาติแบบนี้ คนที่ไม่มีความรู้ก็ยังตีเก้เลยนะครับ ประเดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะฮะ สิ่งแรก ที่จะต้องดูก็ต้องดูตามคอพระก่อน พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ขอบพระจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีเส้นสายที่บิดเบี้ยว ไม่ควรจะเป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด ถ้าองค์ไหน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ต้องคิดไปก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จ ที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ เมื่อดูขอบพระเสร็จ เห็นความเก่าชัดเจนแล้ว เราก็มาดูตรงเนื้อพระว่าจะมีลักษณะแบบไหน เนื้อพระของพระสมเด็จจะมีหลายแบบนะครับ บางองค์ก็มีปูนงอกขึ้นมา ทำให้เกิดความสูงความต่ำบางองค์ก็มีรอยปริรอยแยกแบบนี้ บางองค์ก็มีรูพุนรูเข็ม มีบ่อน้ำตา บางองค์ก็มีขี้โคลนแล้วเกาะจับติดค่อนข้างจะเยอะ ก็แล้วแต่ธรรมชาติจะเป็นผู้สร้างขึ้นมานะครับ ลักษณะของตาวัดหรือสีของน้ำหมึก ไม่ได้เป็นตัวที่เราจะต้องนำมาตัดสินใจว่าพระองค์ที่เราดูนั้นจะแท้หรือจะเก๊นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความเก่าและก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราต้องพยายามศึกษาในเรื่องของธรรมชาติขององค์พระ เราต้องดูว่าพระเก่าจะมีธรรมชาติแบบไหน พระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง อย่างเช่นพระสมเด็จบางขุนพรหม ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหน มีธรรมชาติอย่างไรนะครับ พระองค์นี้ผิวพระมีความสูงความต่ำค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะ ประเดี๋ยวจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของ เนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ตอนนี้กำลังจะหยดน้ำยาลงไปนะครับ หยดน้ำยาลงไปแล้ว น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นพระสมเด็จที่ ไม่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง หรือว่าเป็นพระใหม่ อายุไม่ถึงยุค น้ำยาจะไม่เกาะเป็นเม็ดแบบนี้ จะกระจายหายไป องค์นี้ ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ผ่านการเช็คว่ามีอายุเก่าถึงยุค เพราะว่ามีฟองอากาศขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จเราก็ต้องรีบถ่ายรูป และเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระสมเด็จที่มีอายุถึงยุคผ่านการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ และเป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม เนื้อหาจะมี ลักษณะแบบไหน จะมีการเซตตัวอย่างไง จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างไงบ้างนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ มีความงดงามคลาสสิก เป็นพระที่ดูง่าย เนื้อหามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด ผิวมีความสูงความต่ำ เส้นสายขององค์พระ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง เราเจอสภาพแบบนี้ก็สบายใจได้นะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จเกศประตู เป็นพระสมเด็จพระระฆัง ที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ตามคติความเชื่อโบราณ เป็นพระสมเด็จที่มีพระพุทธคุณโดดเด่น เพราะว่าถูกปลุกเสก2 ครั้งนะครับ ใครได้ครอบครองบูชาพระสมเด็จ จะต้องเป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีทานมีภาวนา รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ